Good morning. Saturday morning, just finished work. เลิกงานแล้วนะคะ เรารอดตายอีกคืนหนึ่งแล้วนะคะ เลิกงานกะ8 โมงเช้านะคะกะสิกลับบ้านละบาดนี้ ฝนก็ตกนะคะ ฝนยังตกไม่หายเลย ตกแต่เมื่อคืนเนี่ย เอากลับไปกะสิฟ้าวไปอาบน้ำกินข้าวนะคะ กินข้าวซะก่อนเดี๋ยวหิวข้าว กินข้าวอาบน้ำแล้วก็สิพาโซฟีไปเรียนว่ายน้ำนะคะ มาตามติดสาวชีวิตสาวร้อยเอ็ดนะคะ <laughs> กับปิวร้อยเอ็ด <laughs> มีคนเอิ้นแม่บ้านว่าแป๋วแป๋วแม่บ้านไม่ได้ชื่อแป๋วนะคะแม่บ้านชื่อปิวนะคะ <laughs> เขาเป็นอย่างเดี๋ยวต้องใส่สิจำผิดช่องมั้ง ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเอาค่อยพอกันนะคะ กลับบ้านก่อน นี่นะคะเต็นท์ที่ใส่หลังคารถ ประตูน้อยๆเอาเข้ามาห้องหลังอัน หลังบ้านก็แห้งหก ลืมบอกนะคะ อัน roof box นั่นเขาบอกว่าเต็นท์ box นะเขาบอกว่าหนัก65ว่าซั่นกิโลกรัมมันบ่แม่นหรอกแม่บ้านว่าแม่บ้านยกบ่คือเล่นหนักหลายหนักคักหนักแน่ก็สิได้ก็สิเข้ามันปานนี้สด cup of tea จักบาทก่อน แล้วเราก็จะพักผ่อนนะคะ สวัสดีค่ะ Good morning again นะคะ กับ Bureau Lifestyle Channel นะคะ มาคุยกันในห้องครัวนะคะ ออฟฟิศแม่บ้าน <laughs> ตอนนี้เที่ยงแล้วนะคะ มื้อว่างเช้ากลับมา ตอนแรกก็ว่าสิพาโซฟีไป อันนี้ล่ะพ่อบ้านเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นท้องเสีย เพิ่นอยากเปลี่ยน swap จักหน่อยเพิ่นอยากให้แม่บ้านพาแมทธิวไปซ้อมฟุตบอลแทน เพราะว่ามันบ่มีห้องน้ำว่าซั่นเถาะบาดนี้พอดีฝนมันตกคนก็ขาดนักเรียนก็ขาดอันทีมนะมันบ่ครบ ก็เลยได้ cancel ก็เลยบ่ได้ไปพอดีเขาเจ้ามาส่ง roof box นะคะ เต็นท์ที่ว่าสั่งเต็นท์ใส่หลังคารถนั่นที่ว่า roof tent นะที่ว่าจั่งใดภาษาไทยที่ว่าเต็นท์นอนอยู่ทางหลังคารถนั่นล่ะเขาเลยมาส่ง <laughs> มาส่งก็มาส่งอีหลีเด้มาส่งก็มาส่งมาถิ่มไว้ให้นี่ล่ะ แต่ว่าพอดีบ่ได้บอกเขาว่าไว้หน้าบ้านให้เขาไปใส่ไปทางหลังบ้าน มาก็มาถิ่มไว้อีหลีแล้วมาถิ่มไว้ให้อันใหญ่ๆนั่นแม่บ้านก็ <laughs> แม่บ้านครับก็เลยไปซอยกันกับพ่อบ้านขนเข้ามาในบ้านเพราะว่ามันราคาแพงเนาะมันไปไว้ข้างนอกบ่ได้ย้านมันเสีย หนักหนักโอ้ย กว่าสิขนอันกว่าสิเลื่อนออกจากเขามีใหม่มานี่แต่ว่ามันมี กล่องมันพังทั้งข้างจังซี่นะก็เลยถ่ายรูปไว้แล้วกันเกิดว่า ของข้างในมันเสียหายเฮาก็สิได้เคลมได้เปลี่ยนใหม่ได้จังซี่นะแต่ก็หันได้แกะเบิ่งอยู่ว่าเป็นจังไดแต่ว่าถ่ายรูปไว้แล้วก็สิขนเข้ามาอันหม่องช่องน้อยๆมาไว้วันจันทร์นี่ล่ะค่ะ วันจันทร์ค่อยสิเอาขึ้นหลังรถนะคะคันขึ้นแล้วแม่บ้านจะให้เบิ่งดอกเป็นจังได แม่บ้านเลยว่านั่นล่ะยามอยากยามได้เมียนั้นยามอยากได้เมียอยากได้เมียผู้น้อยๆบาดนี้ยามใส่งานนี่ว่านแม่นกรรมกรผู้นั้นยกนั่นยกนี่หนักว่าซั่นสนุก <laughs> เจ้าของก็ผู้ใหญ่ๆก็เล่าล่ะเป็นผู้ยกแต่ว่าแม่บ้านก็แค่ไปจับไปนั่นไปนี่ซอยเล่าซื้อไปเลื่อนซอยเล่าแต่ว่าก็เอาแนวห้องกว่าสินี่มา มีเวลา30นาทีก่อนสิพาโซฟีไปเรียนว่ายน้ำนะ <laughs> โอ้ยเมื่อยหันได้นอนอยู่นะคะตั้งแต่กลับมานี่ กินขนมปังแผ่นหนึ่งกับชาก่อนสิพาโซฟีไปเรียนว่ายน้ำกลับมาอันพาสต้าเหลือมื้อวานนี่ล่ะก็เลยกินน้อยหนึ่งเที่ยงเดี๋ยวจักหน่อยสิไปงีบนะคะ อาหารเย็นที่แม่บ้านบอกสู่ฟัง แท้ๆแม่บ้านหมักเรียบร้อยแล้วนะคะหมักไก่สูตรครัวคุณปิ๋วนะคะรับรองนะคะไก่ย่าง10ดาวผลละแซ่บหลาย หอม เครื่องปรุงมีหยังใส่ลงไปเบิดว่า <laughs> ใส่ลงไปเลยว่าซั่นเถาะว่าแต่มันนัวมันแซ่บมันนี่มันแซ่บเบิดแล้วมันหอม ใส่ผงขมิ้นใส่ผงปาปริก้าใส่ผงกระเทียมจังซี่นะบ่ต้องใส่กระเทียมสดก็ได้ใส่ผงมันก็ได้ใส่ที่สำคัญบ่อยากให้มันไหม้ก็ใส่ olive oil จะเป็นอันกระเทียม หรือเป็น olive oil ซื่อๆทาไว้ก็ได้ยามเฮาอบเฮาย่างมันค่อยสิบ่ไหม้มันสิบ่ไหม้เกรียมเร็วมันสิ ค่อยๆอันนี้นะเนี่ยเทคนิคนะคะในการทำอาหาร เอ้ยเมื่อย <laughs> แม่บ้านให้คืนยากวันจันทร์นี่สิยกจังได๋ อันอยู่รถแม่บ้านนี่คันเคยสังเกตเคยเห็นหลังรถแม่บ้านหลังคารถก็สิมีรูบอกเก็บของสินะ ก็ต้องมาขนออกก่อนซะก่อนขนออกซะก่อนเอานั่นเอานี่ขนออกแล้วก็ค่อยเอายกลง แล้วค่อยเอานี่ยกขึ้นไปใส่ เพราะว่าทิ่มไว้บ้านบ่ได้มันราคาแพงมัน1,200นะ1,200ปอนด์นะมันหลายมันก็เป็นหมื่นอยู่นี่นะมันแพงว่าซั่นเถาะก็เลยเสียเป็นหมื่นบาทนั่นล่ะมันก็เลยเสียดายเงิน หามันย่านมันเสีย <laughs> ก็เลยจะเอาไปขึ้นหลังรถขับไปเที่ยวเพราะว่าวิ ศุกร์เสาร์นี่สิบ่ได้อยู่บ้านไปเที่ยวสินะก็สิเอาคนไปเที่ยวนำกัน <laughs> เอานะคะมาทักทายมานี่ได้เมียนี่ก็ ออกกำลังกายซุมื้อว่าหยังเอาไว้ถ้าใส่งานเฮาตัวนี้ว่าซั่นเถาะ แรงงานว่าซั่นเถาะก็เลยว่าอุ้ยฉันออกนี่ฉันบ่ได้ออกเพื่อความสตรองนะเพื่อความแข็งแรงฉันออกเพื่อความสวยซั่นดอก กล้ามก้นกล้ามนี่เพื่อความสวยของฉันซั่นเนาะโอ้ยเมื่อยเว้าเลยตอนนี้ก็ พอดีก็ บ้านฝรั่งก็สิมีห้องใต้หลังคาไว้ถ้าเก็บของนะ เพราะว่าตอนแรก รองเท้าลูกหลายๆใส่ได้บ่โดนกันนี่ตอนแรกแม่บ้านว่าสิขนกลับไปเมืองไทยมันขนกลับบ่ไหวแล้วเพราะมันบ่ได้กลับหลายปีแล้วมันหลายหลายบาดนี้ ก็เลยไปรื้อลงมาซุมหนึ่งก็สิเอาไปให้ charity <laughs> ซุมหนึ่งก็ไปให้การกุศลแม่บ้านแบ่งไป อีกอันที่ดีแม่บ้านก็บ่แม่นว่าเอาไปให้บ่ดีอันไปให้ก็ดีคือกันว่าซั่นแต่ว่ามันก็บ่แม่นยี่ห้อบ่ได้งามอิหยังกะด้อจังซี้นะแต่อันใดดีๆแม่บ้านก็สิเก็บไว้แม่บ้านก็สิมา ซักมื้ออื่นนี่ล่ะสิเอามาซักซักแล้วก็สิ แห้งแล้วก็สิมาลงขายอยู่ eBay ตัว <laughs> บ้านยุคประหยัดหาเงินหาทองเสื้อผ้าก็หลายคักเด้อเทิงๆหันเดี๋ยวลงมาเดี๋ยวเอาเป็นล็อตซะก่อนเอารองเท้าก่อนมื้ออื่นเขามาเบิ่งนะคะแม่บ้านสิพามาเบิ่งรองเท้า ของลูกที่ ซื้อไว้ของแมทธิวโซฟีจังซี้นะเพราะว่า เขาใหญ่ไวตีนเขาใหญ่ไวมันใส่แป๊บเดียวมันก็ใส่บ่ได้มันก็คับใส่แป๊บเดียวแล้วมันก็คับจังซี้นะมันเลยยังใหม่อยู่ยังอันก็ยังใหม่ซื้อให้ก็บ่ค่อยใส่จังซี้นะ ก็นอกจากเพิ่นอันใดมากๆแต่ว่าคันรองเท้าผ้าใบแมทธิวนี่แบบขายบ่ได้แล้วว่าซั่นเถาะ เพราะว่าใส่สมบุกสมบันมากส่วนมากจะเป็นของโซฟี่ใส่บ่สมบุกสมบันคืออ้ายของอ้ายใส่ว่าแม่น ว่าเอาไปลบบ่หรือจั่งใด อันส้นเสินขาดหน้าผาก ส้นหยังก็หน้าทั้งหน้าเธอออกเบิดจังซี้นะ <laughs> จั่งใดก็ค่อยอันนี้นะคะมาคุยสู่กันฟังเลิกงานมาแล้วก็หันได้นอนหันได้งีบอยู่กำลังสิงีบคนก็มาส่งของก็เลยมาใส่แรงงานก่อนไปก็กลับมาแยกรองเท้าแยกนั่นแยกนี่ซะก่อนเดี๋ยวมื้ออื่นสิให้เบิ่งนะคะว่ามีรองเท้าคู่ใดแบบใดแน่นะคะขอพอกันใหม่นะคะมาทักทายคุยกันนะคะกับปิเร Lifestyle Channel ชีวิตสาวร้อยเอ็ดนะคะสบายสบายนะคะเย็นนี้ค่อยมาดูนะคะมาดูไก่แม่บ้านเดี๋ยวแม่บ้านสิอันนี้ให้เบิ่งดอกว่าทำยังไงตอนแรกว่าจะทำไก่อบเบียร์มันบ่มีเบียร์ ช่วงมันเฮ็ดกับมันเฮ็ดคือหยังได้ไก่อบเบียร์นี่อบว่าซั่นตอนนี้เป็นไก่อบ ไก่ย่าง10ดาวของสาวร้อยเอ็ดซะก่อนนะ <laughs> พบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ